ออย อรรถพล คุณสา นักแข่งจอมเก๋าประเดิมแชมป์แรกให้ทัพเจ็ตสกีไทย ในศึกชิงแชมป์โลก WGP1 Waterjet World Series 2025 ณ ชายหาดนิชิคิโนฮามะ เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 15-18 พฤษภาคมนี้ ความเคลื่อนไหวของทัพเจ็ตสกีไทยวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 หมายเลข 17 ออย อรรถพล คุณสา ยังคงไว้ลายนักแข่งจอมเก๋าแห่งทีมชาติไทย ใน Final Moto ถึงแม้วันนี้ฟ้าฝนจะไม่เป็นใจ และมีคลื่นลมแรงทั่วบริเวณชายหาดนิชิคิโนฮามะ แต่ออย อรรถพล คุณสายังขึ้น holeshot ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ออกนำตั้งแต่ต้นแบบม้วนเดียวจบ ทะยานฝ่าคลื่นเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 โดยทิ้งอันดับที่ 2 หลายช่วงทุ่น บทสรุปต้องเรียกว่ายิ่งกว่าปลาเก๋า ก็ต้องเขาคนนี้หมายเลข 17 ออย อรรถพล คุณสา ทำ perfect game ชนะรวดทุก moto กว่า 180 คะแนนเต็ม คว้าแชมป์โอซาก้ากรังด์ปรีซ์ 2025 ในรุ่นเรือนั่งอาวุโสแต่งเครื่องยนต์จำกัด Veteran Runabout Limited ประเดิมแชมป์แรกของทัพเจ็ตสกีไทยในเจ็ตสกีเวิลด์ซีรีส์ 2025 ครั้งนี้